สำหรับพี่จ่าก็บอกนะว่าต้องอย่างมากมายหรอกพี่น้อง ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับพบกับผมนะฮะพี่จ่าสำหรับมื้อนี้บ่ต้องอย่างมากมายหรอกนะครับมื้อนี้ก็ มานำเสนอนะครับเมนูบ้านๆคือโกนะครับมื้อนี้ผมซีเฮ็ดอันนี้พี่น้องนะครับมื้อนี้ครับผม อันนี้ผมซีมาแกงนะครับแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกนานะครับอันนี้เป็นสูตรน้ำใสนะครับสูตรง่ายๆเฮ็ดกินง่ายๆบ่ต้องเอียงมากมายดอกครับผมอันดับแรก ตะไคร้ ใส่ลงไปครับผม ทุบแล้ว นะครับตะไคร้ใส่ลงไป ใบมะกรูดใส่ลงไป ประมาณ 2-3 หน่วยพอนะครับ แล้วก็หอมแดง ใส่ลงไป นะหอมแดงใส่ลงไป ใส่หอมแดงเสร็จแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมา ปรุงก่อน นะเราจะมาปรุงก่อน คือสูตรง่ายๆนะครับสูตรง่ายๆบ้านๆนะไม่ต้องไปพิธีพิถันพิธีรีตองอย่างมากมายดอก เอา ปลาแดกใส่น้อยเดียวนะครับพอให้มันได้กินอย่าไปใส่หลายแล้วมันจะกลายเป็นอ่อม <laughs> มันจะกลายเป็นอ่อมครับผม เกลือขาดบ่ได้ครับผม เกลือขาดบ่ได้นะเฮากะเมืองน้ำมันแล้วก็อย่าใส่หลายมันสิเค็มอ้าว สำนีก่อน ปรุงง่ายๆนะครับเฮ็ดง่ายๆลองไปเฮ็ดเบิ่งกันพี่น้องเด้อ แป้งนัวเอา แนวแซ่บใส่ลงไป <laughs> บ่แซ่บให้มันหูไปเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนะครับเฮาปรุงเฮาอย่างเรียบร้อยแล้ว อันดับแรก อันดับต่อไป นะครับ เอาหน่อไม้ส้มลงก่อนนะ สำหรับผมนะครับผมจะมักเอาหน่อไม้ส้มลงก่อนจะบ่เอาปลาลงก่อนนะ เอาหน่อไม้ส้มลง คือน้ำผมนี่มันเดือดแล้วนะ ผมบอกไปก่อนนะครับ น้ำผมนี่มันเดือดแล้วนะครับผมมันนี่ก็จูฟื้นเข้า แล้วหลังจาก มันฟดแล้ววันนี้เขาเอาปลาลงครับผม นี่ เอาปลาลงไปอย่าไปคนนะพี่น้องนะครับอย่าไปคนเด็ดขาด อย่าไปคนห้ามคนเด็ดขาดไว้เลยไป นะครับถ้าผู้ใดคนนี่มันสีขาว นะห้ามคนนะ เอาปลาดุก3ตัว ใส่ลงไป เอา พริกแห้ง นะครับ บีลงไป ขั้นตอนต่อไปครับผม ปิดฝาหม้อ เนาะมื้อนี้ฝาหม้อก็ง่ายๆ ปิดฝาหม้อครับผม เอา ฝาหม้อกับเปื้อนแน่เด้อ <laughs> บ่ต้องอย่างมากมายดอก เอา แล้วก็ทาให้น้ำมันฟด ให้หน่อไม้มันสุก ให้ปลามันสุก นะครับ หลายคนคือว่าอาจจะถามพี่จ่าว่าพี่จ่าคือบ่ใส่ปลาก่อนนะคือบ่ใส่ปลาก่อนหน่อไม้ นะครับ ซึ่งมันเป็นความแซ่บส่วนบุคคลเนาะพี่น้องนะครับแล้วก็ผมบ่ต้องการที่อยากให้ปลามันเปื่อยจนเกินไปนะครับ ผมก็ต้องใส่วิธีนี้นะก็บ่ต้องอย่างมากมายหรอกครับผมนะแนวไหนที่เฮาเฮ็ดเฮาแซ่บ เฮ็ดรสนะครับเฮ็ดรส บ่ต้องอย่างมากมายหรอกพี่น้องอ่ะเดี๋ยวทาให้ มันเดือดครับผม นะพี่น้องนะครับ หลังจากที่ มันฟดโดนเติบ มาเปิดฝาหม้อครับผม มันฟดโดนเติบแล้วครับผมโอ้โห เปิดฝาหม้อครับผม เปิดฝาหม้อเปิดฝาหม้อเอา โอ้พี่น้องมึงครับผม โอ้ <laughs> พี่น้องมึง โอ้ ฟดแบบว่าบล็อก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 เลยนะ แซ่บแล้ว คิดว่า ป้าถั่ว เป๊ะเลย ไม่ต้องอย่างมากมายหรอกพี่น้องนะครับ หลังจาก ปลาสุกเอี่ยงสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือผักอีตู ใส่ลงไป เอา ฝากพี่น้องนะครับ เรียบร้อยนะครับ แกงหน่อไม้ส้มนะครับ สูตรน้ำใสเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดกินง่ายๆนะครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม โอ้พี่น้องมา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 ครับผม โอ้ เทบ่ได้ดอกมันสิล้น เทบ่ได้เทบ่ได้มันสิล้น <laughs> แกงหน่อไม้ส้ม แกงหน่อไม้ส้มสูตรน้ำใส นะครับ สูตรน้ำใสบ้านๆเลยนะ เอา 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 ล้นล้นล้นพี่น้องล้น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 แล้วล้นแล้ว ล้นทางหลัง เอามันล้นทางหลังมันล้นทางหลัง บ่ต้องอย่างมากมายดอก เอา กินง่ายๆนะครับเฮ็ดกินง่ายๆอยู่ง่ายๆมื้อนี้ แนวเดี๋ยวมันง่ายเฮ็ดรวด จะไปพิธีรีตองอีหยังคักปานนั้น แม่นบ่พี่น้อง <laughs> ง่ายๆ เอา มานำ แซ่บๆ มื้อนี้ แจ่วบ่มีดอก <laughs> แจ่วก็บ่มี โอ้ ความเปรี้ยวนะครับ กำลังพอดี เห็นหน้าตามันแบบนี้นะครับ ผมบอกได้คำเดียวนะ รสชาตินี่ เขาเอิ้นนะครับ การปลูกผักลักจำ เวลาผมเห็นเขาเจ้าเฮ็ดกับข้าวนั่นนะครับ ผมสิมักแนมนะครับ มักแนม มักส่องเบิ่ง เขาเจ้าใส่อีหยังแน่ แล้วก็จำเอาว่านะ ฮ้อน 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 โอ้ <laughs> ฮ้อนคัก สำหรับหน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองนะครับ ถ้าพี่น้องซื้อนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะ พี่น้องจำให้ดีนะ ถ้าพี่น้องซื้อ บางเจ้านะครับ เพิ่นจะเอาไปดองน้ำส้มสายชูพี่น้องนะ แต่ว่าบางเจ้านะครับ เพิ่นก็เฮ็ดให้มันเกิดการหมักดองนะครับ เกิดรสชาติเปรี้ยวตามธรรมชาติ คืออย่างของผมเนี่ย อันนี้เฮ็ดเองนะฮะ น้าเป็นคนเฮ็ด น้าเพิ่นนี่เฮ็ดไว้ซุปีนะครับ เป็นการถนอมอาหาร ถ้าเกิดว่าผ่านการหมักดองนะครับ โดยน้ำส้มสายชูนะ เขาต้องล้างออกก่อนเลยพี่น้อง ต้องล้างน้ำออกก่อนจากน้ำนึงอ่ะ จะค่อยเอามาเฮ็ด แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบเนี้ย ตามธรรมชาติแบบเนี้ย ปั่นน้ำออกน้ำรวด กินข้าวมื้อละกะติบ ติบน้อย แต่ว่านะครับ ผมสิบ่ค่อยมักกินข้าวให้มันเกลี้ยงกล่องทีเดียว ต้องติดไว้พร้อม โบราณเขาเจ้านะครับ เขาเจ้าถือแถวบ้านผมนะครับ ว่ามันจะสิ ถ้าเกิดว่ามันมีข้าวนะครับ เหลืออยู่ในกล่องข้าวเนี่ยนะครับ มันจะเฮ็ดให้เฮามีข้าวมีน้ำกินตลอดปีพี่น้องนะครับ สิบ่ได้ขาดแคลน อันนี้มันเป็นความเชื่อนะ ผมบอกไว้ก่อนเด้อ มันเป็นความเชื่อ เพิ่นพาเฮ็ดมาแบบนี้ครับผม เพิ่นพาเฮ็ดมาแบบนี้ เฮาก็ต้องเฮ็ดตาม <laughs> โอ้ สะใจแฮง สำหรับพี่จ่าก็บอกนะบ่ต้องอย่างมากมายดอกพี่น้อง ทีเด็ดคือหน่อไม้ส้มมันโอ้แซ่บหลาย